อาจารย์คะเล่าให้ฟังว่าตอนที่อาจารย์รับราชการครั้งแรกอะค่ะอาจารย์รับราชการที่จังหวัดปราจีนบุรีใช่ไหมคะ
ใช่ในตอนนั้นเนี่ยรับราชการเป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์อยู่กองสหกรณ์นิคมกรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ค่ะ
แล้วก็เลือกรับราชการที่จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรีสมัยก่อนเนี่ยใหญ่มากมีมากมายหลายอำเภอ อำเภอที่เด่นๆนอกจากอำเภอเมืองแล้วเนี่ยก็ยังเป็นอำเภอนาดีเป็นอำเภอกบินบุรีเป็นอำเภอแบบสระแก้วตอนนั้นน่ะสระแก้วเนี่ยเป็นแค่อำเภอ แล้วก็ในจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยนะ ประมาณสัก30กว่าปีที่แล้วเกือบจะ40ปีที่แล้วเนี่ยมีพรมแดนประชิดติดกับ ประเทศแบบกัมพูชาดังนั้นเนี่ยพื้นที่ที่ใกล้ๆกับชายแดนนะก็จะ เป็นสหกรณ์นิคมให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าไปทำมาหากิน
ค่ะ
สหกรณ์นิคมดังๆในตอนนั้นเนี่ยมีอยู่2สหกรณ์นิคมก็คือสหกรณ์นิคมกบินบุรีแล้วก็สหกรณ์นิคมสระแก้ว แล้วบั้นปลายแบบท้ายต่อมาเนี่ยอำเภอสระแก้วเนี่ยก็ได้รับการตั้งขึ้นเป็นจังหวัดแบบสระแก้วจนกระทั่งแบบทุกวันนี้ แต่ทั้งแถบนู้นเนี่ยสมัยที่ผมรับราชการอยู่เนี่ยนะก็จะเห็นว่า เป็น พื้นที่ที่ เหมาะสมทำการเกษตรแล้วก็มีที่ราบเชิงเขาเนี่ยเยอะ
และในช่วงที่อาจารย์รับราชการนี้ยังมีการรบพุ่งมีความขัดแย้งกันในพื้นที่อยู่ไหมคะ
ช่วงที่รับราชการในกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยก็อยู่ในยุคของสงครามเย็น
ค่ะ
คือสงครามเย็นเนี่ยก็แบ่งเป็นสองซีกซีกหนึ่งเนี่ยเป็นซีกที่นำโดยสหภาพโซเวียตเอาระบบการปกครองเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์ยึดคอมมิวนิสต์เป็นหลัก แถวบ้านเราก็จะมีทั้งลาวทั้งกัมพูชาทั้งเวียดนามอะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อีกซีกหนึ่งก็เป็นซีกประชาธิปไตย ทั้งสองซีกนี้ก็รบพุ่งกัน การรบพุ่งกันนี้ก็ใช้สงครามตัวแทนเป็นพวก proxy war ไทยก็เหมือนกับว่าเป
ประชาธิปไต็ย
นพวกประชาธิปไตย
ค่ะ
กัมพูชาเนี่ยก็เหมือนกับว่าอยู่ในซีกของแบบคอมมิวนิสต์พึ่งพาสหภาพโซเวียตพึ่งพาเวียดนาม
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเมื่ออุดมการณ์ขัดกันก็รบพุ่งกัน แล้วก็รบพุ่งเนี่ยโดยเฉพาะพื้นที่บริเวณชายแดน จังหวัดปราจีนบุรีแบบสมัยนั้นอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่ามีพรมแดนประชิดติดกับประเทศแบบกัมพูชาดังนั้นเนี่ยก็มีการรบพุ่งกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยพระองค์เสด็จ ในบริเวณชายแดนโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางอำเภอสระแก้วซึ่งตอนหลังเป็นจังหวัดสระแก้วเนี่ยเฉพาะที่ราบเชิงเขาเนี่ยทราบว่าพระองค์เนี่ยเสด็จไปมากถึง7ครั้งด้วยกัน
ค่ะ
เพื่อจะไปพัฒนาให้ผู้คนเนี่ยกินดีแบบอยู่ดี คนเรานี่นะ ถ้าเกิดกินดีอยู่ดีมีสถานะทางเศรษฐกิจมั่นคงแล้วเนี่ยคิดว่าเรื่องของอุดมการณ์เรื่องที่จะ เปลี่ยนไป ยึดถือรัฐที่อื่นอะไรเนี่ยก็คงไม่มี
แล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอาจารย์เห็นพัฒนาการของบริเวณแถบที่ราบเชิงเขาแถบนั้นยังไงบ้างคะ
เห็นเยอะที่เห็นเยอะเนี่ยเพราะว่าต้องเดินทางบ่อย
ค่ะ
การไปรับราชการในจังหวัดปราจีนบุรีโดยเฉพาะแบบสกลนิคมเนี่ยไปกันแค่2คนจากนักศึกษาสถาบันการศึกษาทางสหกรณ์รุ่น12มีผมคนหนึ่งแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งเพื่อนคนนั้นเนี่ยตอนหลังลาออกแล้วก็มาเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแบบเกษตรศาสตร์ผมก็ลาออกมาเป็นตำรวจความที่ผมอยู่ที่สกลนิคมแบบกบินทร์บุรี
ค่ะ
เพื่อนรักเนี่ยนะอยู่ที่สกลนิคมแบบสระแก้วดังนั้นเนี่ยก็ไปมาหาสู่กันบ่อยๆก็ต้องเดินทางจากกบินทร์บุรีแบบไปสระแก้วแล้วก็บังเอิญเหลือเกินว่าจากอำเภอสระแก้วเนี่ยก็สามารถจะต่อไปยังโป่งน้ำร้อนไปยังสอยดาวไปยังจังหวัดจันทบุรีภูมิลำเนาผมดั้งเดิมเนี่ยอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีดังนั้นเนี่ยผมก็จึงเป็นคนหนึ่งที่เห็นเส้นทางทางแถบติดกับประเทศแบบกัมพูชาเนี่ยนะ
ค่ะ
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็น่าจะ40 ปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เห็นตั้งแต่ยังขรุขระยังเป็นเลนเป็นโคลนจนกระทั่งแบบปัจจุบันเนี่ยเป็นทางราดยางเป็นถนนแบบอย่างดีนอกจากนั้นเห็นพัฒนาการของผู้คนด้วย
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยผู้คนเนี่ยทำไร่ไถนา แล้วก็อยู่ในสถานะทางเศรษฐกิจที่ลำบากมาก
ค่ะ
พื้นที่ทางแถบนี้เนี่ยแบบในอดีตนะเป็นป่าสงวนแห่งชาติที่อุดมสมบูรณ์นะ แต่ว่าถูกทั้งนายทุนทั้งราษฎรต่างๆเนี่ยไปบุกรุกแผ้วถางจนกลายเป็นพื้นที่เสื่อมโทรม แล้วตรงแถบนี้เนี่ย ก็อยู่ภายใต้อิทธิพลของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์แล้วก็เรื่องต่างๆอย่างนี้เนี่ยก็ทราบถึงใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ก็ทรงมีพระราชดำริให้มีการพัฒนาพื้นที่ราบเชิงเขาทางแถบนี้นะ เมื่อเดือนมกราคมพุทธศักราช 2521 โดยพระองค์เนี่ยพระราชทานแนวทางการพัฒนาไว้3ด้าน ด้านหนึ่งก็เป็นการพัฒนาทางด้านจิตใจ พัฒนาด้านความรู้การประกอบอาชีพการจัดสรรที่ดินทำมาหากินอะไรพวกนี้นะแล้วก็จัดสรรที่อยู่อาศัยให้กับแบบราษฎร นี่แสดงให้เห็นถึงความที่พระองค์ ทรงให้ความสำคัญกับราษฎรในพื้นที่ราบเชิงเขา ตลอดระยะเวลาเกือบจะ40 ปีที่โครงการนี้เข้ามาพัฒนาทั้งพื้นที่ แล้วก็ประชาชนในพื้นที่เนี่ย ทำให้ปัจจุบันทุกวันนี้เนี่ยทุกคนเนี่ย มีชีวิตมีความเป็นอยู่มีอะไรมากมายหลายอย่างที่ดีขึ้นมากจริงๆแล้วก็มีอาชีพที่มั่นคงโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชีพทางเกษตรกรรม ซึ่งทางแถบนี้เนี่ยถือว่าเป็นอาชีพหลักในการสร้างรายได้ให้กับทุกครัวเรือน
ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้อาจารย์ก็จะเดินทางไปยังแถบสระแก้วนี่บ่อยมากเลยนะคะ
ย้อนหลังกลับไปหน่อยหนึ่งพี่บอกเมื่อกี้เนี่ยรับราชการอยู่ที่กรมส่งเสริมสหกรณ์กองสหกรณ์นิคมที่สหกรณ์นิคมกบินทร์บุรีเนี่ยแล้วก็ลาออกเมื่อปีพุทธศักราช2524 แล้ววันดีคืนดีเนี่ยผมก็ได้รับแบบโทรศัพท์จากบุคคลแบบสองท่าน
ค่ะ
ท่านหนึ่งชื่อว่าสานิตนาคสุขศรี ท่านบอกว่าท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว อีกท่านหนึ่งชื่อว่าศิรพจน์จริยาวุฒิกุลท่านบอกท่านเป็นผู้อำนวยการวิทยาชุมชน จังหวัดสระแก้ว ทั้งสองท่านเนี่ยก็โทรมาคุยกันต่างกรรมต่างวาระนะแต่ตรงกันว่าต้องการพัฒนาจังหวัดต้องการที่จะเพิ่มศักยภาพ ของเยาวชนคนสระแก้วในด้านแบบการท่องเที่ยว
ค่ะ
เวลาผู้คนไปเยือนสระแก้วเนี่ย สามารถที่จะพาผู้คนเหล่านี้ ไปตามสถานที่ต่างๆและสามารถอธิบายขยายความทรัพยากรการท่องเที่ยวท้องถิ่นของจังหวัดสระแก้วให้กับผู้ไปเยือนได้ แล้วก็มาชวนเอาผมเนี่ยไปเป็นผู้อำนวยการโครงการนี้ การอบรมสัมมนาในครั้งนั้นเนี่ย แม้แต่ผู้ว่าท่านก็ให้ความร่วมมือนุ่งผ้าขาวม้าบ้างใส่เสื้อคอกลมบ้างบรรดาผู้คนอบรมก็ใส่เสื้อคอกระเช้าอะไรพวกนี้
ค่ะ
แล้วก็มันก็เป็นเรื่องแปลก พอมันเกิดสิ่งที่แปลกๆขึ้นมาไม่ซ้ำๆกับของเดิมเนี่ยผู้คนก็นำไปพูดจา ถ่ายภาพออกไปโชว์กันแล้วมันก็เกิดกระแส
ค่ะ
หลังจากที่มีหลักสูตรมัคคุเทศก์ท้องถิ่น9อำเภอจังหวัดสระแก้วเนี่ยผู้คนก็เริ่มมีการท่องเที่ยวจังหวัดสระแก้วเพราะภาพมันออกทั้งในโทรทัศน์มีเรื่องราวต่างๆทั้งหนังสือพิมพ์แล้วต่อมาเนี่ยท่านผู้ว่าท่านก็ใช้งบประมาณไม่ได้มากเลย แต่แทนที่จะไปใช้ทางด้านอื่นนะมาใช้ในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
ค่ะ
ท่านสร้างหลักสูตรขึ้นมาอีกชื่อหลักสูตรมัคคุเทศก์รุ่นใหม่หัวใจแบบสีเขียว
อืม
คราวนี้ดังระเบิดระเบ้อเลยคุณเอก็ไปผมยังจำได้
ค่ะ
เราก็ไปช่วยกัน
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยอะไรนั้นหลักสูตรอะไร
มัคคุเทศก์ท้องถิ่นสู่อาเซียนค่ะ
ผมยังจำได้หลังจากนั้นผมไปเป็นผู้อำนวยการหลักสูตรมัคคุเทศก์อาสาพาเที่ยว
ค่ะแล้วก็เมื่อปีที่แล้วค่ะเป็นโครงการมัคคุเทศก์วิทยาลัยชุมชนสระแก้วเที่ยวตามรอยพ่อหลวงค่ะ
แล้วปีนี้ก็เป็นมัคคุเทศก์ ที่เกี่ยวดองหนองยุ่งกับที่ราบแบบเชิงเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็หมายความมัคคุเทศก์ทำให้เขารู้เรื่องของพื้นที่ราบเชิงเขา
ดูจากโครงการแล้วก็ต่อเนื่องยาวนานเลยนะคะอาจารย์
ในหลายจังหวัดเนี่ย พอเปลี่ยนผู้บริหารหมายความว่าเปลี่ยนผู้ว่าราชการจังหวัด โครงการต่างๆก็ยุบไป
ค่ะ
แต่มีจังหวัดหนึ่งที่ผมดูแล้วว่าไม่ใช่อย่างนั้น นั่นคือจังหวัดแบบสระแก้ว
ค่ะ
ตั้งแต่พ.ศ. 2500แบบ52แล้วก็โครงการก็ต่อเนื่องจนถึงแบบปัจจุบัน
แล้วโครงการของปีนี้เป็นไงบ้างคะอาจารย์
ปีนี้เนี่ย เราทำถึง2รุ่นด้วยกันผมเนี่ยไปเป็นผู้อำนวยการถึง2รุ่นรุ่นแรกเนี่ยเป็นหลักสูตรมัคคุเทศก์พื้นที่ราบเชิงเขาสระแก้วรุ่นที่ 1พอมารุ่นที่2เนี่ยเป็นมัคคุเทศก์น้อยพื้นที่ราบเชิงเขารุ่นที่2รุ่นที่1เนี่ยตั้งแต่วันที่5ถึงวันที่9มิถุนายน2560รุ่นที่2เนี่ย
ค่ะ
ก็ตั้งแต่วันที่10ถึง11เดือนมิถุนายน2560ดังนั้นเนี่ย ทั้งสองรุ่นประสบความสำเร็จมากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้ความสำคัญมาก ท่านกล้านรงค์แบบพงเจริญเนี่ยท่านมาบรรยายเอง
ค่ะ
มาปาฐกถาพิเศษอะไรเองหมดเลย มาพูดถึงทิศทางการพัฒนาพื้นที่ราบเชิงเขาสระแก้ว ผมเองก็ไปพูดการสร้างอาชีพด้วยการท่องเที่ยวชุมชน แล้วก็ยังจำได้ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่าน อย่างท่านธินกรสุทินเนี่ย ท่านเป็นผู้อำนวยการโครงการชลประทานสระแก้วของกรมชลประทาน ท่านเป็นผู้จัดการโครงการพัฒนาพื้นที่ราบเชิงเขาจังหวัดสระแก้วปราจีนบุรีตามพระราชดำริหรืออย่างกับคนที่ มีอาชีพแบบมัคคุเทศก์ แล้วก็มีประสบการณ์ การเดินทางการทำงานมัคคุเทศก์มารอบโลกอย่างกา คุณจิรวุฒิเพชรโชติเนี่ยท่านก็ไปช่วยนะอย่างกับท่านศิลพจน์จริยาวุฒิกุลเนี่ย ท่านเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสระแก้วแต่ท่านก็บรรยายเอง
ค่ะ
ขึ้นบรรยายเพื่อนคุยเลยการเตรียมบุคลากรด้านการท่องเที่ยวเพื่อชาวสระแก้วท่านธีระแสงสุรเดชท่านก็พูดเรื่องกรณีศึกษาท่องเที่ยววิถีชุมชนสระแก้ว พอท่านธีระแสงสุรเดช บรรยายเรียบร้อยเนี่ย
ค่ะ
คณะ ทีมงานของเราก็ได้พาผู้ที่มาร่วมอบรมโครงการนี้ไปดูพื้นที่จริงเลย
ค่ะ
คือรับทั้งสองอย่างนะอย่างหนึ่งรับทางภาคแบบทฤษฎี อีกอย่างหนึ่งรับจากการเห็นในพื้นที่จริงๆก็
ลงพื้นที่ปฏิบัตินะคะ
ลงพื้นที่ปฏิบัติเลยนะครับ ก็พาผู้เข้าอบรมเนี่ย100 กว่าชีวิตเนี่ยเดินทางไปที่อ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา
ค่ะ
อ่างเก็บน้ำของพระราชาเนี่ยไปฟังท่านสุรชัยจีวสุรัตน์ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้าง7กรมชลประทานเนี่ยบรรยายให้ฟังเรื่องนู้นเรื่องนี้มากมายหลายอย่างแล้วก็ไปดูโครงการไปดูการสร้างอ่างเก็บน้ำอะไรทำนองนี้นะ แล้ว พอวันต่อมาเนี่ยก็พาบรรดาผู้เข้าอบรมเนี่ยไปทำกิจกรรมสบตาผีเสื้อปางสีดา
อ๋อชื่อโครงการน่ารักดีนะคะอาจารย์
แล้วก็เดินป่าสัมผัสวิถีธรรมชาติ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็พาไปอ่างเก็บน้ำพระปง ไปดูโครงการพัฒนาพื้นที่ราบเชิงเขาจังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรีที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดแบบสระแก้ว เท่าที่ผมฟังมาเนี่ยบรรดาผู้คนที่เข้าอบรมครั้งนี้ ที่เขาประทับใจเขาบอกว่าประทับใจตอนไปสหกรณ์การเกษตรเกณฑ์พระปง
ค่ะ
เพราะพอไปเนี่ยก็มีการบรรยายพิเศษ แล้วก็ไปเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ซึ่งศูนย์การเรียนรู้นี่นะอยู่ภายใต้แนวความคิดที่ว่า คืนความสุขให้แปลงนาชาวนาปลูกยางนาปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่เลี้ยงกุ้งก้ามแดงอยู่ในแปลงเดียวกัน
อาจารย์คะฟังมานี่กิจกรรมเยอะมากเลยนะคะในแต่ละวัน
ยังไม่หมดยังมีกิจกรรมอีกมากมายหลายอย่าง
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ยังไป ล่องเรือล่องแพที่อ่างเก็บน้ำแบบพระปงนะ แล้วก็ไปดูนกไอ้งั่ว การอบรมครั้งนี้ทำทั้งหมด 5 วัน แต่ว่าการออกเดินทางไปดูสถานที่ต่างๆเนี่ยนะ ออกไปทั้งหมด 3 วัน ในวันสุดท้ายที่เราออกเดินทาง ก็คือวันที่ 4 ของการฝึกอบรม วันนั้นจำได้ว่า พวกเราตื่นเช้ากว่าปกติ แล้วก็เดินทางกันประมาณ 2 ชั่วโมง ไปยังอุทยานแห่งชาติตาพระยา พอไปถึงเราก็แบ่งออกเป็น 2 ทีม ทีมที่ 1 ก็ไปทำฝายชะลอน้ำตรงน้ำตกตาพระยา ตรงนั้นใกล้กับผาแดง เป็นจุดชมวิวที่สวยมาก ถ้าคุณวริศลาไปก็จะเห็นว่าเป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งที่สวยงามในจังหวัดสระแก้ว ส่วนกลุ่มที่2ก็ต้องลุยป่าไปนะ เข้าไปทำโป่งเทียมให้สัตว์ป่า มีเพาะกล้าไม้ ปลูกต้นไม้ พวกกล้าไม้พันไม้ เราก็นำกันไป ทำเสร็จเรียบร้อย เราก็มอบให้กับทางอุทยานไป เรียกว่าได้แต่ประโยชน์ ทุกคนได้รับประโยชน์ทั้งหมด นอกจากนั้นเราก็เดินทางกันต่อ ไปที่วนเกษตรเขาฉกรรจ์ ไปพบกับดร.เกริกมีมุ่งกิจซึ่งท่านเป็นเกษตรกรแนวใหม่ ท่านมีชื่อเสียงมากนะ ผมเองก็เคยเห็นท่านในคลิปใน YouTube ต่างๆ ดูท่านแล้วก็ชอบมาก แล้ววันสุดท้ายเป็นวันสรุปการอบรมเนี่ยนะ เราก็ให้ผู้อบรมเนี่ยทำโปรแกรมทัวร์ออกมาเสนอ ว่าพอถึงเวลาพวกคุณไปทำงานจริงๆแล้วเนี่ยนะ ไม่มีพวกเราคอยมาดูแลแล้วเนี่ย พวกคุณต้องลงสนามเองเนี่ย จะต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวเองเนี่ย จะต้องจัดโปรแกรมยังไง ถึงจะมีประสิทธิภาพมากที่สุด แล้วก็ได้รับความนิยมมากที่สุด การจัดโปรแกรมทัวร์แต่ละโปรแกรมเนี่ยนะ ผู้จัดจะต้องมีเหตุผลของตนเองมานำเสนอกับพวกเรา เราจะให้โปรแกรมผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยนะ ก็อยู่กับการอธิบายขยายความของผู้จัด ว่าทำไม คุณถึงจัดโปรแกรมแบบนี้
แล้วกิจกรรมสำหรับมัคคุเทศก์น้อยนี่มีอะไรบ้างคะอาจารย์
ก็มีคล้ายๆกันนะ มีการบรรยายในหัวข้ออาชีพมัคคุเทศก์อาชีพแห่งอนาคต ท่านผู้อำนวยการศิรพจน์เนี่ยท่านเป็นผู้บรรยายเอง จากนั้นก็ท่านเจรวุฒิเพชรโชติก็บรรยายในหัวข้อมัคคุเทศก์ที่ดีเป็นได้ไม่ยาก แล้วก็ท่านอิทธิรัตน์ศินารักษ์ซึ่งเป็นผู้ช่วยท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระแก้ว ท่านก็มาคุยเรื่องมารู้จักแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดสระแก้วกันเถอะ แล้วก็คุณอินพิชยาสะอาดเจริญซึ่งท่านเป็นรองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสระแก้ว ท่านก็มาพูดเรื่องผ้ามัดย้อมสร้างอาชีพ แล้วก็มีการสาธิตในการทำผ้ามัดย้อมให้เยาวชนที่มาอบรมในครั้งนี้มีส่วนร่วมในการมัดเสื้อย้อมเสื้อก่อนที่จะนำไปซักรีดแล้วก็นำไปติดโลโก้ของโครงการแล้วก็เอาเสื้อที่ตัวเองย้อมเองเอามาใส่เองใส่ไปดูงานนอกสถานที่ในวันรุ่งขึ้นและวันต่อมานี่นะซึ่งเป็นวันสุดท้ายคนเข้าอบรมมัคคุเทศก์น้อยพื้นที่ราบเชิงเขาสระแก้วทั้งหมดเนี่ยนะก็ต้องเดินทางออกจากวิทยาลัยชุมชนสระแก้ว แล้วก็ไปดูงานนอกสถานที่ อันดับแรกก็ไปสักการะศาลหลักเมืองสระแก้วก่อนแล้วก็ไปทำกิจกรรมสบตาผีเสื้อไปเดินป่าสำรวจธรรมชาติที่อุทยานแห่งชาติปางสีดา ก่อนจะไปต่อกันที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าช่องกลำบนไปฟังคำบรรยายดีๆของเจ้าหน้าที่ แล้วก่อนที่จะปิดโครงการเนี่ยนะ เราก็พาผู้เข้าอบรมมัคคุเทศก์น้อยเหล่านี้เนี่ยไปเยือนปราสาทสะดกก๊อกธมแล้วก็ทำพิธีปิดไปมอบประกาศนียบัตรกันที่นั่นตรงบริเวณปราสาทสะดกก๊อกธมเลย นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เรามอบให้กับชุมชนมอบให้กับประชาชนคนสระแก้วทั้งท่านที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ทั้งเยาวชนด้วยนะครับ คือผมอยากจะบอกกับคุณสลาหลายอย่างว่าการสร้างทรัพยากรการท่องเที่ยว ให้กับเยาวชนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ทำวันเดียว2วันเดือนเดียวเสร็จนะ
ค่ะ
มันต้องทำสืบเนื่องเป็นระยะเวลานานมาก
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นที่ปราสาทสะดกกกถมเนี่ย ผู้บรรยายทุกวันนี้ก็คือลุงเปียกหรือว่าคุณแบบปรีชา
ค่ะก็คือเป็นพูดง่ายๆคือเป็นศิษย์เก่าของ
เป็นศิษย์เก่าของหลักสูตรมัคคุเทศก์ท้องถิ่น
มัคคุเทศก์ท้องถิ่น ค่ะ
9 อำเภอของจังหวัดสระแก้วเมื่อพุทธศักราช
ค่ะ
2552 วันนี้เราก็ได้ผู้คนที่อธิบายขยายความ ถึงทรัพยากรการท่องเที่ยวท้องถิ่นที่เรียกว่าปราสาทสดกกกถม เราอยากจะเห็นผู้คนอย่างนี้ที่อธิบายขยายความ ทรัพยากรการท่องถิ่นเนี่ยเกิดขึ้นมากๆในจังหวัดสระแก้วและไม่ใช่เฉพาะสระแก้ว ให้ทั้งประเทศไทย เราต่อไปแบบในอนาคตเนี่ยความมั่งคั่งจากการท่องเที่ยวมันจะกระจายเราจะทำยังไง ถึงจะกระจายความมั่งคั่งเหล่านี้ให้มันสู่ท้องถิ่น ทุกตรอกซอกมุม
ค่ะ
ผมว่าหลักสูตรอย่างมัคคุเทศก์ท้องถิ่นมัคคุเทศก์น้อยอะไรต่างๆที่เราทำเนี่ยมันตอบโจทย์อย่างนี้